แบตเตอรี่เนี่ยผมย้ำเลยนะครับ ถ้าคุณเล่นไม่เยอะนะ เอาแค่แบบ standby รับสายโทรเข้าโทรออกตอบแชทลูกค้าอะไรเงี้ย ผมว่าเผลอๆอยู่ได้ 2 วันสบายสำหรับสายโซเชียลหวดได้เลยนะครับ ภาพเนี่ยเวลาเราถ่ายมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าภาพมันติดอมแดงๆเนาะเพราะว่าจอมันเนี่ยติดอมแดงนิดนึงนะครับแต่ว่าพอไปดูผ่านคอมเนี่ยภาพไม่ได้ติดอมแดงครับภาพติดอมฟ้าหน่อยหนึ่งนะครับลองเล่นกับแบงค์ดูที่ออฟฟิศเนี่ยครับ1ชั่วโมงเนี่ยถ้าเล่นเกมอย่าง ROV แล้วก็เปิดแสงสว่างหน้าจอครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ1ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไปแค่ประมาณ 12%เท่านั้น ซึ่ง realme เนี่ยเขาเคลมมาเลยนะครับว่าคุณสามารถเล่นเกมผ่านสมาร์ทโฟนเขาได้เนี่ยประมาณ 10 ชั่วโมง ซึ่งเท่าที่ผมลองมาเนี่ยผมว่าเป็นไปได้
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีบ้านนะคุณครับวันนี้ผมตั้มครับกลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนจากทางฝั่งแบรนด์ realme นะครับชื่อรุ่นว่า realme Narzo 30A ตัวนี้เป็นซีรีส์ใหม่จากแบรนด์ realme เขาซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยก็มี narzo 20 Pro พวกเนี้ยเข้ามาในบ้านเราบ้างแล้วนะครับจริงๆแล้วตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เน้นเรื่องของแบตเตอรี่เป็นหลักเน้นหน้าจอใหญ่เป็นหลัก แล้วก็เน้นเรื่องของความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคานะครับเพราะว่าราคาเขาเปิดตัวมาแค่ประมาณ 4,500 บาทนะครับอยู่ในช่วงนี้แล้วก็วันที่เขาขายวันแรกนะครับใน Lazada ใน Shopee อะไรเงี้ยในช่องทางออนไลน์ของเขานะเขาจะลดเหลือประมาณ 4,200 4,300 อยู่ช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวขึ้นโปรโมชั่นกับราคาขึ้นมาให้นะครับในวันที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยนะครับ realme Narzo 30A เนี่ยมันยังไม่ได้เปิดตัวนะครับ realme เขาส่งมาให้เราได้ลองเล่นก่อน แล้วก็ผมเนี่ยได้มีโอกาสนะครับไปเล่นเกม ROV กับเขาเรียกว่า Pro Player ดีกว่านะครับกับทีม Bacon Time นะครับกับน้องๆมินตัน แล้วก็จากเพจ Warwick นะครับแล้วก็มีพี่อุ้มไออุ้มรีวิวอะไรเงี้ยไปเล่นเกมด้วยกันนะครับในงานเปิดตัวของ realme Narzo 30A เนาะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับใครที่สนใจที่จะซื้อ realme Narzo 30A รุ่นนี้อยู่นะครับลองดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจก็ได้นะครับอันไหนดีผมบอกดี อันไหนแย่ผมบอกแย่นะครับสเปคคุณเปิดดู Google ได้นะครับแต่ผมจะเล่าแบบสั้นๆให้ได้ฟังแล้วกันเนาะหน้าจอมาพร้อมกับขนาด 6.5 นิ้วความละเอียด HD นะครับไม่ใช่ Full HD นะเป็นแค่ HD Plus นะครับแล้วก็ติ่งหยดน้ำนะครับไม่ได้เป็นหลุมในจอแต่อย่างใดอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ CPU เนี่ยให้มาเป็น Helio G80 นะครับ G เนี่ยคือซีรีส์ที่ออกแบบมาสำหรับ gaming ดังนั้นความแรงเนี่ยผมว่าเล่นเกมทั่วๆไปเนี่ยสบาย RAM เนี่ยให้มา4 GB Storage ให้มา64 GB นะครับในตัวเครื่องเนี่ยสามารถเพิ่มซิมได้2ซิมแล้วก็ SD card ได้อีก1ช่องนะครับเป็นแบบ Triple Slot เนาะก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็น 4G นะครับไม่ใช่ 5G แน่นอนนะครับราคา 4,000 บาทนะครับอย่าคาดหวัง 5G เป็นไปไม่ได้ แบตเตอรี่เนี่ยให้มา 6,000 มิลลิแอมพร้อมกับ fast charge 18 วัตต์นะครับกล้องหน้า 8 ล้านนะครับกล้องหลังเนี่ยให้มา 2 ตัวนะครับก็คือ 13 ล้านกับ 2 ล้านนะครับเป็นเลนส์ black and white เลนส์ทั่วๆไปไม่ได้แบบมีอะไรเพิ่มเติมนะครับคือดีไซน์มันเนี่ยคล้ายๆกับมีเลนส์4ตัวใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีกล้องแค่ 2 ตัวนะครับอีกอันนึงเนี่ยมันจะเขียนคำว่า AI ไว้แล้วก็เป็นแฟลชแค่นั้นเองนะครับให้มันดีไซน์แบบเหมือนมีกล้องเยอะ ข้างหลังก็มีคำว่า Narzo Design by realme แล้วก็มีสแกนนิ้วข้างหลังมาให้มี 2 สีนะครับมีสีดำกับสี Blue นะครับซึ่งสีที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสี Laser Black นะครับก็คือสีดำนั่นเองฝาหลังเป็นพลาสติกแน่นอนอยู่แล้วนะครับตาม rate ราคานี้เนาะพอร์ตการเชื่อมต่อที่ผมชอบนะครับก็คือ Type C มีมาให้เลยในกล่องแล้วก็มีแจ็ค 3.5 มิลมาให้ด้วยถ้าคุณซื้อไปเนี่ยนะครับในตัวกล่องเนี่ยจะไม่มีเคสมาให้นะครับ realme หรือว่า Oppo หรือว่า Samsung รุ่นราคาถูกมากๆหรือว่า Xiaomi เนี่ยนะครับจะไม่แถมเคสกันมาให้ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้แถมเคสมาเหมือนกันน่าเสียดายนะครับแต่ว่าดีหน่อยตรงที่ยังติดฟิล์มมาให้อยู่แต่ว่าฟิล์มเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอยู่ในเกณฑ์ทั่วๆไปนะครับจริงๆแล้วอยากให้ฟิล์มดีกว่านี้นะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยกับราคา 4,200 บาทสเปคที่ให้มาไม่แย่นะครับมีแค่อย่างเดียวที่ผมไม่ชอบคือเรื่องของกล้องที่ให้มาน้อยหน่อยแต่เดี๋ยวไว้คุยกันเรื่องคุณภาพรูปภาพอีกทีหนึ่งแล้วกัน เริ่มจากโซเชียลก่อนแล้วกันนะครับด้วยความที่มันเป็นสมาร์ทโฟนเน้นเล่นอึดๆเล่นยาวๆอะไรเงี้ยนั้นใครที่เป็นสายโซเชียลทั้งวันเปิดเพจขายของหรือว่าชอบเล่นโซเชียลมีเดียหนักๆไอ้ตัวนี้อยู่ได้แน่นอนสบายๆนะครับบางทีเราซื้อสมาร์ทโฟนไปเครื่องนึงแล้วเราต้องมาเขาเรียกว่ากังวลเรื่องแบตเตอรี่อะไรเงี้ยมันจะอยู่ได้ครบวันไหมไอ้ตัวนี้คุณปล่อยผ่านได้ในเรื่องนั้นแบตเตอรี่เนี่ยผมย้ำเลยนะครับถ้าคุณเล่นไม่เยอะนะเอาแค่แบบ standby รับสายโทรเข้าออกตอบแชทลูกค้าอะไรเงี้ยผมว่าเผลอๆอยู่ได้2วันสบายสำหรับสายโซเชียลหวดได้เลยนะครับกับคนที่ต้องการ feeling การพิมพ์ดีๆอันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าฟิล์มที่มันติดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าจะแนะนำเนาะลอกฟิล์มออกแล้วก็ไปติดฟิล์มด้านซะนะครับแต่ว่าฟิล์มมันไม่รู้มีขายแยกหรือเปล่าแล้วก็มอเตอร์สั่นถ้าเป็นคนที่ติดการพิมพ์แบบสั่นดีๆนะครับ 99% ของ rate ราคา 4,000 บาทมักจะให้มอเตอร์สั่นที่ไม่ดีมาตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือจะหงุดหงิดนิดนึงวิธีการถ้าอยากเล่นโซเชียลมีเดียแบบลื่นๆฟินๆนะครับลอกฟิล์มออกติดฟิล์มด้านติดมอเตอร์สั่นฟินแน่นอนถ้าให้คะแนนในฝั่งของการเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยผมคงจะให้สัก8หรือ9เต็ม10นะครับคะแนนเยอะเพราะว่ามันคือมือถือราคา 4,500 ผมตีให้ราคาเต็มเลยนะ 4,500 เนี่ยบางแบรนด์คุณอาจจะได้จอ Full HD ใช่แต่สิ่งคุณจะไม่ได้ก็คือแบตเตอรี่ที่มันอึดคนที่เป็นไรเดอร์นะครับบางทีถ้ารับ job ไม่ได้เยอะมากอาจจะไม่ต้องพก power bank ไปเลยนะครับเพราะว่าแบตมันอึดจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเปิดแสงสว่างหน้าจอ 50% นะครับจอ IPS ตัวนี้ CPU ตัวนี้แบตตัวนี้อยู่ทั้งวันสบายก็แล้วแต่งานคนครับผมมาเล่าในฝั่งผมแล้วกันว่าผมไปใช้งานมามันเป็นอย่างนี้นะครับในฝั่งของการดูหนังฟังเพลงนะครับคือถ้าซื้อไปที่จะดูหนังอะไรเงี้ยครับโอเคมันได้นะครับแต่ว่ามันเสียอย่างหนึ่งคือใน rate ราคานี้คุณจะได้จอ Full HD แล้วในบางรุ่นนะครับแต่แบรนด์ที่ให้จอ Full HD มามักจะเป็นแบรนด์ที่ไม่มีศูนย์บริการดีๆแบบนี้ดังนั้นอาจจะต้อง weight น้ำหนักกันนิดนึงนะครับลำโพงก็ไม่ได้เป็นลำโพงคู่แน่นอนอยู่แล้ว rate ราคานี้นะครับแล้วก็ลำโพงก็ไม่ได้ดังมีมิติอะไรเวอร์วังขนาดนั้นแต่เพียงพอสำหรับการดูซีรีส์เพียงพอสำหรับการดูหนังเพียงพอสำหรับการดู TikTok เพียงพอสำหรับการดู YouTube ดูพี่เอก Heartrocker ดูพี่เบลิฟเฟอร์อะไรเงี้ยสบายอีกอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจมากๆคืออะไรรู้ป่ะผมเนี่ยได้ลองเอาไปเล่น IG เว้ยแล้วก็ ลง IG Story ดูนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสมาร์ทโฟน rate ราคา 4,000 4,500 หรือแม้กระทั่ง 5,000 บาทเนี่ยครับเวลาเล่น IG เนี่ยมักจะไม่ค่อยลื่น แล้วก็มักจะมีปัญหาเรื่องของการลงภาพแล้วมันไม่ชัด แต่คุณดูตัวนี้ครับ นี่ผมลงภาพที่ถ่ายจากสมาร์ทโฟนเครื่องนี้แล้วลงไปเลยนะ สังเกตดูครับ ภาพชัดมากนะครับ แล้วก็เวลาดู IG Story ที่เป็นวิดีโอครับ
คือ IG Story แบบที่ใส่เอฟเฟกต์กลางๆนะครับ
คือมันดูเหมือนไม่ค่อยลื่นนะครับ
อ่ะ IG Story อีกหนึ่งอันที่กำลัง
อย่างเงี้ย มันรู้สึกแบบ
อันนี้ IG Story แบบเอฟเฟกต์เยอะๆครับสังเกต
ไม่ค่อยลื่นอะ ในตอนที่เราถ่าย IG Story อะครับมันดูเหมือนไม่ลื่น แต่เวลาเราถ่ายเสร็จแล้วเราลงอะครับแม่งลื่น ผมยังเขียนเลยว่าไม่ค่อยไหวนะ แต่พอมาดูย้อนหลังครับเอ้ยแม่งชัดดีว่ะ ผมคิดว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า ก็เลยเอามาเปิดดูกับ iPhone 12 Pro Max ครับ สรุปคือแม่งแบบเฮ้ยมันชัดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่แบบพิศวงมากสำหรับผมนะ คุณดูภาพที่มันออกมานะครับจากการถ่ายจากสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ คุณดูความคมชัด คุณดู frame rate ที่ออกมาแล้วเสียงก็โอเคนะ
ที่ใส่เอฟเฟกต์กลางๆนะครับ
เห็นไหม เดี๋ยวลองดูอันนี้
อันนี้ IG Story แบบเอฟเฟกต์เยอะๆนะครับ สังเกตดูว่ามันไม่ค่อยไหวนะครับ
เห็นไหมผมจะพูดในนี้ว่ามันไม่ค่อยไหว เพราะว่าตอนที่ preview อะครับมันดูกระตุกมาก แต่พอผลลัพธ์ที่ออกมามันลื่นครับ
เรา move ซ้ายขวาเร็วเนี่ยไม่รอด
เนี่ย move ซ้าย move ขวาก็ลื่น ผมยังบอกเลยว่าไม่รอด
ไม่รอด
<laughs> แต่มันรอดเว้ย
IG Story อีกหนึ่งอันที่กำลังนิยมกันอยู่ในช่วงนี้นะครับ ฟุ้งฟิ้งเหลือเกิน
เนี่ยมันลื่นครับ
อ่ะอันสุดท้ายนะครับ
อันนี้ IG แบบอนันดา
IG ที่มันแบบมีตุ่มๆอยู่ใต้ตาเนาะ รอด ยกเว้นว่าคุณจะ move
ขนาด move ซ้าย move ขวาครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่น่าจะรอดเว้ย แม่งรอดเฉยนะครับ ดังนั้นคนที่จะซื้อไปเล่น IG Story ครับ ผมลองให้ละ ตอนแรกคิดว่าไม่รอด สรุปรอด ลื่นกว่าหลาย ๆ ตัวที่ผมเล่นมาด้วยซ้ำถ้าเป็น rate ราคา 4,000 บาท IG Story น่าจะลื่นสุดแล้วอะเท่าที่เล่นมานะ ผมไม่รู้ว่าแอปพลิเคชัน IG มันอัปเดตอะไร หรือว่าตัวเครื่องเนี่ยมันให้ CPU ที่ค่อนข้างแรงมา แล้วก็แรมเยอะ4 กิกอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้ ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าเล่นมาแล้วเจอแบบนี้ก็อยากจะเล่าสู่กันฟังสาวๆ ชอบเล่น IG Story ก็เล่าไว้ประมาณนี้นะครับ ถัดไปเรื่องของกล้อง กล้องหน้าเนี่ยให้มา 8 ล้านนะครับ กล้องหลังให้มา 13 ล้าน 2 ล้าน แล้วก็เลนส์2ล้านที่ให้มาเนี่ยไม่ใช่เลนส์ macro นะครับ เป็นเลนส์ black and white หรือว่าเลนส์ขาวดำเอาไว้ช่วยในการทำ depth หน้าชัดหลังเบลอนู่นนั่นนี่ก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะบอกว่านี่เป็นจุดติอย่างหนึ่ง rate ราคานี้นะครับ 4,500 หลาย ๆ แบรนด์นะครับให้เลนส์ ultra wide มาแล้ว ให้เลนส์ที่เป็น macro มาแล้วด้วย โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ใช้เลนส์ ultra wide บ่อย ดังนั้นผมไม่ชอบเรื่องนี้นะครับ ทีนี้ถ้าตัดเรื่องเลนส์ ultra wide ทิ้งไปนะครับเรามาคุยเรื่องของภาพในกล้องหน้ากับกล้องหลังเอาแค่ภาพนิ่งอย่างเดียวนะครับภาพเนี่ยเวลาเราถ่ายมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าภาพมันติดอมแดงๆเนาะเพราะว่าจอมันเนี่ยติดอมแดงนิดนึงนะครับแต่ว่าพอไปดูผ่านคอมเนี่ยภาพไม่ได้ติดอมแดงครับภาพติดอมฟ้าหน่อยหนึ่งนะครับสวยไหมก็สวยแหละเทียบกับราคานี้ก็ไม่ได้ดีเวอร์วังกว่าชาวบ้านเขาคือเพียงพอสำหรับการใช้งานโดยทั่วๆไปนะครับ detail ดีไหมไม่ได้ดีมากนะครับแต่ rate ราคา 3,000 4,000 5,000 มักจะอยู่ในช่วงนี้ ถามว่า rate ราคา 4,500 นะครับถ้าเป็นแบรนด์อย่างเฉียวมีอย่างไรเงี้ยคุณจะได้กล้องที่เป็นพวก 48 ล้าน หรืออะไรพวกนั้นแล้วตัวเนี้ยกล้องหน้ายังให้มาแค่ 8 ล้าน ซึ่งควรจะเป็น 13 ล้านหรืออะไรพวกนั้นนะครับแต่เนี้ยน่าเสียดายนิดนึงเนาะส่วนกล้องหลังก็ควรจะเป็น 48 ล้านถ้าเป็นไปได้นะครับใน rate ราคานี้คือเพิ่มอีกนิดนึงคุณไปเอา realme 6i อะไรเงี้ยกล้องก็เป็น 48 ล้านละอันนี้ก็เป็นจุดพิจารณาอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันในเรื่องของความละเอียดนะครับซอฟต์แวร์ในการถ่ายภาพก็น้อยชิ้นเลนส์ก็น้อยดังนั้น ถ้าผมให้คะแนนสำหรับการถ่ายภาพกล้องหน้ากล้องหลังนะครับผมให้ 7 เต็ม 10 ผมลองถ่ายเทียบกับ Samsung ในราคาใกล้ๆกันละ detail เนี่ยบางอย่างก็ดีกว่าบางอย่างก็แย่กว่านะครับคุณลองพิจารณาเองแล้วกันจากตัวอย่างรูปภาพที่ขึ้นมาให้นะครับส่วนงานวิดีโอทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับอย่างที่เล่าไปว่ามันไม่มีเลนส์ ultra wide เนาะดังนั้นงานวิดีโอกล้องหลังก็จะมีแค่เลนส์หลักเท่านั้น แล้วก็ setting วิดีโอเนี่ยได้สูงสุดทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยคือ Full HD 30 เฟรมนะครับการเก็บเสียงอยู่ในระดับปกติของ rate ราคานี้ครับป๋องปองแปงแปงนิดนึง แล้วก็การ auto focus ในกล้องหลังเนี่ยก็ไม่ได้smooth มากยังมีอาการโฟกัสจึกอยู่บ้างนะครับวัดแสงก็ยังวัดแสงวืดวาดวืดวาดอยู่บ้างนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ rate ราคา 3,000 4,000 ต้องเจอกันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่ามันต้องเอางบไปทำอย่างอื่นไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันเอางบไปเพิ่มกับ CPU เอางบไปเพิ่มกับ RAM เอางบไปเพิ่มกับแบตเตอรี่ เรื่องของกล้องก็โดนลดทอนลงไป ดังนั้นคุณภาพวิดีโอที่ผมให้นะครับคะแนนใน rate ราคานี้ผมให้ 7 เต็ม 10 สรุปในฝั่งของ part กล้องไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอเนาะผมจะให้ 7 เต็ม 10 ทั้งคู่เลยนะครับเพียงพอสำหรับการใช้งานโดยทั่วไปนะครับแต่ไม่ได้ดีเวอร์และไม่ได้เน้นตรงนี้มากนักนะครับไปเน้นในฝั่งของเกมแล้วก็แบตเตอรี่ซะมากกว่า ถัดไปครับเรื่องของแบตเตอรี่กับเกมนะครับอย่าง ROV นะครับมันเปิด 60 frame rate ไม่ได้ แต่ว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ เพราะว่าในวันที่ผมไปเล่นกับพวกน้องๆที่เป็น pro player ก็เล่นได้นะครับข้อดีของมันคือมันเล่นแล้วแบตมันอึดมากนะครับผมเปิดห้องรอน้องๆเขาเข้ามาเนี่ยนะครับครึ่งชั่วโมงแบตแทบจะไม่ลดเลย ลองเล่นกับแบงค์ดูที่ออฟฟิศเนี่ยครับ1ชั่วโมงเนี่ยถ้าเล่นเกมอย่าง ROV แล้วก็เปิดแสงสว่างหน้าจอครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ1ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไปแค่ประมาณ 12%เท่านั้น ซึ่ง realme เนี่ยเขาเคลมมาเลยนะครับว่าคุณสามารถเล่นเกมผ่านสมาร์ทโฟนเขาได้เนี่ยประมาณ 10 ชั่วโมง ซึ่งเท่าที่ผมลองมาเนี่ยผมว่าเป็นไปได้กับแสงสว่างหน้าจอครึ่งหนึ่งนะ แต่ข้อเสียของเกม ROV มีอยู่อย่างเดียว คือคุณเปิด 60 frame rate ไม่ได้ ถามว่ามันมีวิธีการเปิดไหมมีครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ มันเป็นวิธีการที่ค่อนข้าง dark นิดนึงนะครับ เอาเป็นว่านี่คือจุดพิจารณาอย่างหนึ่งของเกม ROV หลังๆมาเนี่ยไม่ค่อยอัปเดตให้กับ CPU MediaTek ละ น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดายเนาะ ถัดไปเกม PUBG Mobile นะครับ เกมนี้ผมค่อนข้างปลื้มปริ่มนิดนึงนะครับ ก็คือมัน setting ได้สูงมากนะครับ น่าจะเป็นมือถือราคา 4,000 บาทที่ setting PUBG ได้สูงเกือบจะที่สุดละ อันนี้เป็นข้อดีเลยนะ อย่าง ROV อะไรเงี้ยมันปรับได้ต่ำนะครับ คือเปิดสุดทุกอย่างได้ แล้วก็เปิด 30 เฟรม แต่ว่าใน PUBG เนี่ยถ้าคุณปรับสุดทุกอย่างให้มันต่ำแล้วเปิด frame rate เป็น ultra อะไรเงี้ย ตัวนี้มันเปิดได้นะครับ มันเปิด frame rate ระดับสูงได้เล่นแบบสบายมาก เดี๋ยวเปิดให้ดู ตั้งค่ากราฟิกเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณปรับกราฟิกให้มันต่ำสุดคือเป็นระดับดีนะครับ คุณจะปรับ frame rate ระดับ ultra ได้ แต่ถามว่าลื่นไหม ก็ไม่ได้ลื่นมากนะครับ ทรงๆอยู่ประมาณ 40 เฟรม 45 เฟรมอะไรประมาณนี้อยู่ในช่วงนั้นนะครับหรือถ้าคุณปรับสมดุลคุณก็จะได้ frame rate แบบ ultra เช่นเดียวกันซึ่งสมาร์ทโฟนใน rate ราคานี้นะครับน้อยที่จะปรับได้แบบนี้คุยกับแบงค์เนี่ยผมว่าตัวเนี้ย setting ได้สูงกว่าพวก Snapdragon Series 6 บางตัวด้วยซ้ำอย่างเช่น 650 660 อะไรเงี้ยตัวนี้ปรับได้สูงกว่านะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะถ้าเกิดว่าเป็นเปิดภาพ HD อะไรเงี้ยจะปรับได้ระดับสูงเหมือนกับว่า CPU ตัวเนี้ยถ้าคุณจะเอามาเล่นเกมอย่าง pubg หรือว่าเล่นเกมอย่างFree Fire อะไรเงี้ยครับมันจะปรับได้สูงกว่าสมาร์ทโฟนแบรนด์อื่นถามว่ามันลื่นแบบจ้าไหมไม่ครับมันก็อยู่ในเกณฑ์ rate ราคานี้แหละไม่ได้แบบปื๊ดป๊าดกว่าชาวบ้านเขาแล้วก็เกมที่ผมไปเล่นมาแล้วผมต้องปรับต่ำกว่าที่มันปรับได้ก็คืออย่าง Free Fire อะไรเงี้ยต้องปรับเป็นราบลื่นนะครับเพราะว่าเวลาเราปรับ frame rate สูงแล้วเราหันซ้ายหันขวาครับเหมือนมันจะหน่วงหน่วงนิดนึงผมไม่รู้ด้วยซอฟต์แวร์ beta ที่ผมได้เล่นหรือเปล่าหรือว่าด้วยตัวเกมหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับต้องปรับราบรื่นสำหรับเกม Free Fire นะถ้าคุณอยากเล่น PUBG ให้ฟินกว่านั้นคือต้องติดฟิล์มด้านเพราะว่าฟิล์มที่มันติดมาให้อย่างที่บอกมันไม่ได้มีปัญหาแค่กับการเล่นโซเชียลมีเดียมันมีปัญหากับการเล่นเกมที่จะต้องออก action บ่อยๆด้วยนะครับอันนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นฟิล์มด้านได้หรือว่าหาฟิล์มดีๆกว่านี้มาติดได้เนี่ยมันจะฟินกว่านี้เยอะส่วนเกมเปิดบอทอันนี้คือสายเขาเลยนะครับเขาออกแบบมาสำหรับสายเปิดบอทแน่นอนอย่าง ROM หรือว่า Cookie Run หรือว่าเกมเปิดบอททั่วๆไปที่แบบไม่ได้สูงมากอะไรเงี้ยคุณเล่นไปเลยครับตัวนี้แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมครับลองเปิดบอทของ Cookie Run อะไรเงี้ยเปิดแล้วก็ให้มาลองเล่นผ่านด่านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโอเคถ้าเป็นพวก Arena เนี่ยอะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้ลื่นมากแต่มันเพียงพอสำหรับที่จะเล่นได้เพราะเกมพวกนี้เราแค่จิ้มมันแล้วเดี๋ยวมันเดินของมันเองเน้นฟาร์มเน้นเก็บเวลเน้นแบบปลูกผักในบ้านนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับอันนี้ตอบโจทย์มาก1ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปแค่ประมาณ 10% เท่านั้นสรุปการเล่นเกมผมให้ 9 เต็ม 10 แล้วกัน rate ราคาเนี้ยผมเจอแย่กว่านี้เยอะอย่าง Samsung เนี้ยอย่าง Oppo เนี้ยเขาจะให้ Helio P35 มาซึ่งมันแย่กว่าตัวนี้เยอะนะครับหรือว่าบางตัวให้ Snapdragon 439 มาซึ่ง Snapdragon 439 กับตัว Helio G80 เนี่ย Helio G80 setting เกมได้สูงกว่าแล้วก็ Cookie Run เนี่ยถ้าเป็น Helio P35 หรือว่า Snapdragon พวก 439 หรืออะไรพวกนี้ครับมันจะเล่นไม่ลื่นสุดท้ายละก็คือเรื่องของแบตเตอรี่เซ็นเซอร์ความร้อนนู่นนั่นนี่นะครับเอาเริ่มจากความร้อนต่อจากเกมเลยแล้วกันเนาะผมบอกไว้เลยว่าตัวนี้ใน rate ราคา 4,000 บาทผมยังไม่เจอตัวไหนเล่นได้นานแล้วก็เย็นเจี๊ยบเท่าตัวนี้อีกแล้วนะครับเท่าที่เล่นมาในปี 2021 นี้นะอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นมาเนี่ยไม่เกิน 4 องศาเล่นกับแบงค์เนี่ยครับอยู่ในห้องแอร์เอาตัววัดอุณหภูมิมาจ่อใกล้ๆเนี่ยครับอุณหภูมิไม่เคยขึ้นถึง 40 เลยนะครับแล้วตอนที่ผมไปแข่ง ROV กับน้องๆ Pro Player เขาเนี่ยครับคือเปิดห้องรอเข้าเกมกันเนี่ยนานมากนะครับโอ้โหแบตไม่ลดเลยแบตไม่ลดไม่พอแม่งแบบไม่ร้อนด้วยอ่ะคือต้องยอมรับว่าการจัดการความร้อนดีต้องให้อานิสงส์เรื่องของ CPU เรื่องของแบตเตอรี่อันนี้ต้องให้อานิสงส์เขาเลย2อย่างนี้มันทำให้เราเล่นเกมพวกนี้ได้อย่างสบายใจแล้วก็เครื่องไม่ร้อนนะครับแบตเตอรี่ไม่ค่อยลดเยอะด้วยอันนี้ก็เป็นจุดที่ชอบนะครับดังนั้นใครที่กังวลเรื่องความร้อนกับแบต 6,000 ปล่อยผ่านได้เลยครับอึดแล้วก็ไม่ค่อยร้อนนะครับภาครับสัญญาณอย่าง Wi-Fi นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น Wi-Fi ปกตินะครับก็คือ Wi-Fi 5 ไม่ได้เป็น Wi-Fi 6 อะไรแต่อย่างใดเพราะว่าราคามันแค่ 4,000 เนาะเอาไปทดสอบ speed เน็ตมาเนี่ยดีกว่าที่ผมคิดไว้นะตอนแรกผมคิดไว้ว่าเสา Wi-Fi ในตัวเนี่ยน่าจะเป็นแค่แบบประมาณสัก 150 หรือไม่ก็ 200 นะครับตัวนี้อัปโหลดดาวน์โหลดคุณสามารถใช้งานได้เต็ม steam เลยคือประมาณ 320 330 ทั้งอัปโหลดดาวน์โหลดเลยนี่เป็นข้อดีนะครับสมาร์ทโฟนราคาถูกมักจะละเลยเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็เรื่องของเสา Wi-Fi แต่ว่าตอนนี้ยังให้มาเต็มอยู่ดังนั้นใช้งานได้สบายสำหรับใครที่อยากจะอัปเดตเกม หรือว่าจะโหลดเกมไฟล์ใหญ่ๆกิก2กิกเลยครับต่อ Wi-Fi 5 GHz ก็ได้เต็มที่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบในตัวมันเนาะ fast charge แล้วกันเพราะว่าในกล่องมันให้ fast charge 18 วัตต์มาใช่ไหมครับผมก็ให้แบงค์เนี่ยไปลองเสียบชาร์จมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเนาะว่า fast charge มันเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้คือค่อนข้างละเอียดเลยเพราะว่าแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมเนี่ยมันชาร์จนาน แม้ว่าในกล่องเนี่ยจะมี fast charge 18 วัตต์มาให้ก็ตาม 30 นาทีได้แบตเตอรี่ไปประมาณ 23%นะครับ1 ชั่วโมงเนี่ยได้แบตเตอรี่ไป 40%แล้วก็ชาร์จจาก 0 จนถึง 100 ให้เต็มเนี่ยนะครับใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง 20 นาที อันนี้แบงค์ไปทดสอบมาให้ เล่นเกมก็ลดไปชั่วโมงหนึ่งเต็มที่ก็ประมาณ 12-15%ก็ถือว่าลดน้อยมากนะครับสำหรับการเปิดแสงสว่างหน้าจอครึ่งหนึ่งแล้วก็เล่นผ่าน Wi-Fi เนาะเอาเป็นว่า fast charge ใช้งานได้จริงไหมสำหรับผมนะแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอม1ชั่วโมงคุณได้แบตเตอรี่ไป 40%เนี่ยโอเคแล้วเพราะอย่าลืมว่าราคามันแค่ 4,000 กว่าบาท อย่าไปคาดหวังมันจะชาร์จเร็วเหมือนกับพวกราคา 40,000 หรือว่าราคา 30,000 มันเป็นไปไม่ได้ ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีละเพราะ rate ราคานี้อย่างที่เล่าไปคือมักจะไม่ค่อยให้ fast charge แรงๆกันมา ดีครับให้มาทั้งแบตให้มาทั้ง fast charge นะครับโดยสรุปใน realme Narzo 30A นะครับสิ่งที่ผมชอบกับสิ่งที่ผมไม่ชอบมีอะไรบ้างเนาะที่ชอบก่อนแล้วกันนะครับอย่างแรกคือแบตอึดชาร์จเร็วในปี 2021 นี้นะครับเหรียญราคา 4,000 กลางๆ 4,000 ต้นๆ น่าจะให้มิลลิแอมแบตเยอะที่สุดแล้ว และ fast charge ที่ให้มาพร้อมกันเลยในตัวเครื่องก็คือ 18 วัตต์ก็น่าจะเยอะที่สุดแล้วเช่นเดียวกัน ใน rate ราคานี้ที่ให้มาในต้นปี 2021 นี้นะ อย่างที่ 2 ศูนย์มันเยอะแล้วมันหาซื้อง่าย อย่างที่เล่าไปว่าใน rate ราคานี้คุณสามารถได้สมาร์ทโฟนที่เป็นจอ Full HD คุณสามารถได้สมาร์ทโฟนที่ CPU เป็นซีรีส์ 6 คุณสามารถได้สมาร์ทโฟนที่กล้องหลังเยอะกว่านี้ แต่realme มีจุดเด่นตรงที่ศูนย์บริการเยอะกว่าหลาย ๆ แบรนด์ที่เน้นสเปค 2 มันหาซื้อง่ายทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะครับ คุณไปห้างไหนก็ได้ครับ ทุกห้างผมย้ำเลยนะ Lotus Big C Central Robinson Lotus Express ข้างบ้านผมยังมีเลยนะครับ ที่เป็นช็อป realme ดังนั้นคุณเดินเข้าไปแล้วก็พี่ขอ realme Narzo 30A อะไรเงี้ยไปลองจับจับคลำๆดูนะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดแข็งเขา สุดท้ายคือเรื่องของราคาครับ ราคาเต็มของมันอยู่ที่ประมาณ 4,500 4,600 นะครับ วันที่ผมพูดอยู่เนี่ยราคามันยังไม่ official ดังนั้น ไม่แน่ใจเรื่องของราคา เดี๋ยวขึ้นราคามาให้นะครับ กับวันที่เขา pre-order เดี๋ยวมันจะมีราคาที่ลดลงไปอีก เดี๋ยวจะให้ทีมงานเอาลิงก์มาแปะไว้ให้ข้างล่างเผื่อใครอยากซื้อออนไลน์ ในช่วงราคาเนี้ยมันจับต้องง่าย อย่างที่เล่าไปว่ามือถือที่คุณอยากจะได้แบตอึดๆแบบนี้มักจะอยู่ใน rate ราคาประมาณ10,000นะครับ8,000 บ้างละอะไรบ้างละแต่ตอนนี้อยู่ในราคาที่ย่อมเยา แล้วก็มีในสิ่งที่ถ้าคุณใช้งานเกี่ยวกับแบตเตอรี่หรือว่าต้อง standby จริง ๆ หรือว่ามีงบประมาณน้อยจริงเนี่ยมันจับต้องง่ายกับสเปคที่มันให้มาหลาย ๆ อย่างผมว่าคุ้ม ส่วนสิ่งที่ผมไม่ชอบบ้างนะครับก็มีเท่า ๆกัน อย่างแรกเลยคือเรื่องของกล้อง กล้องเนี่ยใน rate ราคานี้นะครับอย่าง น้อยๆนะครับควรจะมีเลนส์ Ultra Wide มาให้แต่ตัวนี้ไม่มีเลนส์ Ultra Wide มาให้เขาเปลี่ยนเป็นปุ่ม AI แทนการที่มีเลนส์ Ultra Wide มาให้บางทีมันถ่ายวิดีโอแบบเลนส์ Ultra Wide ได้ถ่ายลูกๆหลานๆไปเที่ยววัดวาอารามอะไรเงี้ยมันก็จะได้สิ่งที่มากกว่านั้นมีความตื่นตาตื่นใจมากกว่าตัวนี้ก็ขาดหายไปซึ่งถัดไปครับเรื่องของเกมที่ผมไม่ชอบมีอยู่เกมเดียวคือ ROV นะครับมันควรจะเปิด 60 frame rate ได้แล้วนะครับแต่เข้าใจได้เพราะว่า rate ราคานี้หลายๆตัวมันก็เปิดไม่ได้กันนะครับแต่ผมอยากได้เพราะว่า CPU มันแรงจริงๆนะเป็นมือถือที่ CPU แรงมากนะครับแต่เกมมันไม่ยอมอัปเดตให้แค่นั้นเองแล้ว CPU ตัวนี้มันออกมาเป็นปีแล้วนะครับออกมาตั้งแต่ปี 2020 ละก็เป็นเรื่องน่าเสียดายแต่ถามว่ามันเปิดได้ไหมมันเปิดได้แต่ผมไม่แนะนำเพราะมันเป็นวิธีการแบบเทาๆดำๆหน่อยไม่แนะนำก็เลยบอกไว้ตรงๆว่ามันเปิดไม่ได้นะครับจบแค่นี้สั้นๆสุดท้ายก็คือในกล่องมันไม่แถมเคสกับหูฟังมาให้นะครับซึ่งหูฟังเนี่ยผมเข้าใจได้realmeไม่แถมมานานแล้วนะครับแต่เคสเนี่ยด้วยความที่มันเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นราคาถูกอ่ะบางทีเคสอย่างเงี้ยเราไปหาซื้อข้างนอกยากนะครับก็ต้องบอกกันไว้เนาะว่าถ้าอยากจะสั่งซื้อเคสเนี่ยอาจจะลองคุยกับคนขายก่อนน้องๆคนขายที่อยู่ตามบูธตามห้างอะไรเงี้ยน้องมันมีเคสขายแยกให้พี่ไหมหรือว่ามีเคสเสริมให้พี่ไหมอะไรเงี้ยหรือไม่อย่างนั้นถ้าคุณสั่งซื้อออนไลน์ใน Shopee ใน Lazada นะครับคุณ search เคส realme Narzo 30A เพิ่มเข้าไปอีกผมไม่แน่ใจว่ามันจะใส่เคสกับรุ่นอื่นได้ไหมนะเพราะว่าตำแหน่งการวางเลนส์กล้องมันแปลกๆไปหน่อยนึงนะครับก็เป็นเรื่องของเคสที่มันไม่มีมาให้ในกล่องกับเรื่องของฟิล์มนะครับคือฟิล์มมันติดมาให้จากโรงงานดีไหมดีนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ feeling ที่มันดีกว่านี้นะครับเอาฟิล์มด้านมาติดหรือไม่ก็ฟิล์มกระจกมาติดจบนี่คือวิธีการแนะนำจากผมโดยสรุปน่าซื้อไหมผมว่าน่าซื้อนะสำหรับคนที่ใช้งานแบตเตอรี่เยอะๆถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชีวิตจะต้องอยู่กับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ให้ได้ทั้งวันนะลูกค้าออเดอร์มาขอใบเสนอราคาสมมุตินะครับแล้วเราไม่ได้ตอบกลับไปในทันทีเนี่ยเราอาจจะเสียลูกค้าคนนั้นไปได้แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เงินมันหายากนะครับผมเข้าใจดีเลย <laughs> มือถือ rate ราคา 4,000 เนี่ยนะครับมันจับต้องง่ายแล้วถ้าเราใช้ฟีเจอร์มันอย่างแบตเตอรี่อะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าโหปกติแล้วเนี่ยแบต 6,000 เราจะต้องเสียเงินหลักหมื่นเพื่อจะซื้อเพราะ rate ราคาถูกๆมักจะไม่ได้ให้แบตเยอะๆขนาดนี้มาหรือถ้าเกิดว่าให้แบตเยอะแบบนี้มาแรมรอมมันก็จะน้อยแบบน้อยต่ำเตี้ยเล่นดินน่ะทำได้แค่เล่นเฟซ IG Line แค่นั้นเล่นเกมทั่วไปไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยไอ้ตัวนี้มันอยู่ใน rate ที่กำลังดีมีสแกนนิ้วข้างหลังมาให้ปลอดภัยหายห่วงครับคุณสามารถเอาไปใช้ธุรกรรมแอปเป๋าตังนะครับเอาไปใช้ธุรกรรมอย่างแอป KBank SCB Easy แม่มณีอะไรเงี้ยหรือว่าไทยชนะหรืออะไรก็ตามแต่ในอนาคตนะครับตรงนี้ก็จะปลอดภัยกว่านะครับคือสามารถใช้งานแอปธุรกรรมได้แล้วก็ Android ที่มันติดมาให้ในเครื่องเนี่ยเป็น Android เวอร์ชันใหม่คือ Android เวอร์ชัน10 มันไม่ได้ใหม่สุดหรอกครับแต่ Android เวอร์ชัน10เนี่ยคุณสามารถใช้งานได้ยาวๆอีก 3-4 ปีได้แบบสบายๆก็เป็นจุดหนึ่งที่มันให้มาแล้วมันดีนะครับก็อยากจะมาแชร์ตรงนี้ได้ฟังกันส่วนคุณจะซื้อไม่ซื้อแล้วแต่คุณเลยลองสังเกตดูว่าตัวเราใช้ชีวิตแบบนี้หรือเปล่าอยากให้เรา VS กับสมาร์ทโฟนแบรนด์อื่นๆ อย่าง Samsung Oppo Vivo อะไรเงี้ยคอมเมนต์มาข้างล่างครับ เดี๋ยวจัดให้คือผมกับพี่แพมซื้อ Samsung มาเครื่องหนึ่งนะครับ เป็น Samsung A12 มั้งราคา 4,000 กว่าบาทใกล้ๆกัน ดีเสียต่างกันนะครับ เดี๋ยวอยากจะเอามาทำ VS อยู่แต่ขอเพื่อนๆขอมาแล้วกันว่าอยากดูไหมถ้าอยากดูก็คอมเมนต์มานะครับโอเค เจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ ขอบคุณrealmeด้วยนะครับที่ให้เราได้ไปเล่นเกมกับน้องๆ pro player นะครับแต่ต่อให้พาเราไปเที่ยวดาวอังคารถ้าเกิดว่าของมันดีผมก็จะบอกดีถ้าของมันไม่ดีผมก็จะบอกไม่ดีนะครับตัดใจเจอกันเอาเองแล้วกันเจอใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ จุ๊บๆ